นี่ครับถ้าบ้านใครมีจิ้งจกนะครับ เยอะๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีคลิปที่จะมาทำการ กำจัดจิ้งจกครับง่ายๆ ด้วยของใช้ในบ้านเรานะครับ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่แหละครับ เรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะครับว่าเราใช้ส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ ก็คือนี่หนึ่ง ยาสีฟันนะครับ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วก็สอง นี่นะครับ พระเอกของเรายาพารานะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะนำยาพารานะครับ เอาไป ตำหรือบดให้ละเอียดนะครับ จากนั้นก็ใส่ยาสีฟันลงไปนะครับ ก็อยู่ที่เราจะใช้เยอะหรือ ใช้ไม่เยอะนะครับ เราก็ดู ตามขนาดของ จิ้งจกที่บ้านเรานะครับ ว่ามีเยอะแค่ไหนนะครับ ผมก็จะใช้ประมาณนี้ครับ ก็ ปลายนิ้วนะครับ นี่ครับก็ได้มาประมาณนี้แล้วนะครับ เมื่อเราทำการบดยานะครับ ละเอียดแล้วเราก็นำมาผสมกันนะครับ สูตรนี้ไม่ใช้น้ำนะครับ นี่ครับ ผสมกันไปเลยนะครับ ครับผมก็เพิ่งรู้นะครับว่า เจ้าจิ้งจก นะครับ เขาชอบกินยาสีฟันนะครับ เราก็ต้องเอายาสีฟันนะครับ มาให้มาล่อเพื่อเป็นเหยื่อ ให้จิ้งจก มากิน ยาสีฟันของเรานะครับ แล้วเมื่อเขากินลงไปนะครับ ไปเจอยาพารานะครับ ก็จะ ทำให้จิ้งจกนะครับ ตายไปในที่สุดนะครับ นี่ครับก็ได้มานะครับ ประมาณนี้นะครับเราก็ทำการเอาไป ติดไว้บริเวณที่มีจิ้งจกเยอะๆนะครับ หรือเห็นว่าจิ้งจกเข้ามานะครับ ตามหลอดไฟเรา ก็เอาไปวางได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปวางกันเลยนะครับ นี่ครับอย่างเช่น ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็ เราเอายาสีฟันเรานะครับ มาแต้มไว้นะครับ เดี๋ยวจิ้งจกเขาเห็นแล้วก็ได้กลิ่นเขาก็จะมาทำการกินไปเองนะครับ นี่ครับตามขอบก็จะมีนะครับ เดี๋ยวเราเอา เหยื่อมาไว้ตรงบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเขาก็ลงมา นี่ครับ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจิ้งจกก็จะหมดไปเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ